สวัสดีครับกลับมาพบกับผมณชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายๆแบบนี้นะครับเพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับในช่วงโควิด -19 ระบาดแบบนี้เขาให้ซื้อของได้อย่างเดียวจริงๆเหรอครับ
จะซื้อมาอย่างเดียวติ
เอ้า ได้อย่างเดียวก็เขาให้ซื้ออย่างเดียวเนาะ
เอ้าแล้วก็เขาเห็นจักอย่างเจ้าคือซื้อมาอย่างเดียว
ก็ยังว่าเขาให้ซื้ออย่างเดียว
บอกแล้วไงครับที่ร้านให้ซื้ออย่างเดียวซื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
แล้วแม่ค้าบอกเจ้าติซื้อได้อย่างเดียวนะ
เฮ้ยเขาเสียเวลาใส่มาบอกข่อยลูกค้าเขาเต็มร้านเลย ข่อยอ่านหนังสือออกข่อยก็ต้องอ่านเหรอเว้ยเขาติดป้ายบักใหญ่นึง
เอ๊ะว่าแต่ที่ร้านเขาเขียนว่ายังไงล่ะครับถึงซื้อมาแค่ถุงเดียวณชาติอยากรู้จริงๆ
เอากลับบ้านได้อย่างเดียว
ฮะ
เอากลับบ้านได้อย่างเดียว
โอ้ยเนาะ
อ๋อเอากลับบ้านได้อย่างเดียวนี่เอง ใช่ครับถ้าตรงไหนก็ทำตามที่เขียนบอกแล้วนะเอากลับบ้านได้อย่างเดียว
ไปพลาดมองไหน
โอ้ยเนาะ <laughs> หงึดไล่วะ
ยุ่งยากนะทุกวัน เฮ้อ เฮ้อ
ไปดูอีกร้านครับในยุคโควิด -19 ระบาดแบบนี้ร้านอาหารต้องเขียนป้ายบอกคุณลูกค้าแบบนี้ล่ะครับ
เอาขาหมูชุดหนึ่งครับ ได้ ได้ละ
ใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านก็ปลอดภัยดีครับ
งดนั่งรับทานเหรอครับ ใช่เขาเพิ่งประกาศเมื่อคืนวาน
ตามนโยบายเปิดร้านได้แต่ห้ามนั่งกินที่ร้านครับกลับไปกินที่บ้านป้องกันไว้ก่อนครับจะได้ปลอดภัย
ไม่ให้นั่ง นอน ดูมีเรื่องอีกแล้ว
แม้เจ้าของร้านก็ไม่ยอมเขียนป้ายงดนอนรับประทานด้วยสิ อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้โควิด -19 แพร่ระบาดออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับและถ้าไปเจอป้ายห้ามนั่งรับประทานนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะนอนกินได้นะครับดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
เออนะเป็นคนสู้ๆอย่างเงี้ยแหละอ่านป้ายยังไงก็ตีความอย่างนั้น
คือเขาห้ามนั่งทาน
ก็เลยนอนทานซะเลย
นอนทานมันซะเลย
โอ้ยแหม
ทำไมพี่ไม่กลิ้งไปแล้วทานไปด้วยล่ะครับ
โอ้ยไม่ใช่จระเข้กินแล้วบิดบิดบิด
เอ้าคุณผู้ชม